กรณีของเฮียหมู
ค่ะ
ที่อ้างว่าลูกชายกับลูกสะใภ้เอาตัวเองไปขังเอาไว้แล้วก็วางยาแล้วก็ยักยอกทรัพย์สินไปเนี่ยนะครับตอนนี้ก็ยังไม่สามารถสรุปได้ครับว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรตำรวจเองก็ยังบอกไม่ได้ว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรจะต้องรอผลการสอบสวนก่อนนะฮะซึ่งในเบื้องต้นตอนนี้ก็รอเรื่องของการสอบสวนฝ่ายที่ถูกกล่าวหาก็คือทางลูกชายลูกสะใภ้แล้วก็ครอบครัวของลูกสะใภ้แต่ด้านหนึ่งนะครับที่มีความเคลื่อนไหวก็คือคนใกล้ชิด
ค่ะ
มีทั้งเชื่อมีทั้งไม่เชื่อนะครับ
อืม
ความคืบหน้าของเรื่องนี้นะครับกรณีเฮียหมูเนี่ยนะครับ ที่อ้างว่าถูกลูกชายลูกสะใภ้และเครือญาติร่วมกันวางยากักขังไว้ในบ้านล่าสุดเมื่อวานนี้นะครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดฉะเชิงเทราท่านเปิดเผยว่าได้พาตัวผู้เสียหายก็คือเฮียหมูเนี่ยไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลตำรวจนะครับหนึ่งคือไปตรวจหาสารตกค้างในร่างกายสารพิษอื่นๆในร่างกายตรวจหาบาดแผลเพื่อพิสูจน์ข้อเท็จจริงที่ผู้เสียหายเนี่ยที่เฮียหมูเนี่ยอ้างว่าถูกลูกชายและลูกสะใภ้รวมไปถึงพ่อแม่ของลูกสะใภ้วางยาและทำร้ายร่างกายนี่ฮะ นอกจากนี้ครับ ข้อที่สองจะต้องดำเนินการตรวจสอบเหมือนกันก็คือเรื่องของการตรวจสุขภาพจิตและตรวจเรื่องของโรคอัลไซเมอร์เพราะว่ามีข้อมูลด้านหนึ่งว่า เฮียหมู แกป่วยเป็นอัลไซเมอร์ แกหลงหลงลืมลืม
ค่ะ
มีข้อมูลแบบนี้ออกมาเหมือนกัน หลังจากที่ลูกชายและลูกสะใภ้เนี่ยนะครับ บอกว่าตัวผู้เสียหายตัวเฮียหมูมีอาการอัลไซเมอร์จึงขอเข้ามาจัดการมรดก ขณะนี้ได้มีการออกหมายเรียกพยานฝั่งผู้เสียหายมาสอบปากคำทั้งหมดเนี่ยสิบปากด้วยกันครับแต่ว่ายังไม่สามารถติดต่อฝ่ายผู้ถูกกล่าวหาได้นะฮะก็คือลูกชายลูกสะใภ้และครอบครัวนะครับส่วนหลักฐานที่เก็บจากจุดที่อ้างว่าถูกขัง เจ้าหน้าที่บอกว่าต้องรอผลประมาณ หนึ่งถึงสอง วันถึงจะทราบนะครับ ขณะที่ด้านหนึ่งคุณผู้ชมครับมีข้อมูลเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่หกของตำบลเทพราชให้ข้อมูลกับทีมข่าวบอกว่าเชื่อว่าตัวผู้เสียหายเนี่ยถูกทำร้ายร่างกายจริงนะครับ แล้วก็อ้างว่าช่วงที่ผู้เสียหายวางยาเนี่ยชาวบ้านต่างก็รับรู้ ข้อมูลตรงนี้สอดคล้องกับความเห็นของเพื่อนผู้เสียหายที่เชื่อว่าผู้เสียหายเนี่ยถูกทำร้ายจริงเพราะว่าตามร่างกายเนี่ยมีร่องรอยมีบาดแผลอยู่นะฮะ
ครับ
แต่ว่าแตกต่างไปจากอีกคนหนึ่ง คนนี้เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสองตำบลบางแก้ว อดีตผู้ใหญ่บ้านคนนี้ให้ข้อมูลบอกว่าเนี่ยครอบครัวลูกสะใภ้เฮียหมูเนี่ย พาตัวเฮียหมูและภรรยาของเฮียหมูมาดูแลนะเพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยเขามีอาการอัลไซเมอร์
อืม
ค่ะ
มีการจ้างคนมาดูแลด้วยดูแลอย่างดีเลยไม่เชื่อว่าลูกเนี่ยจะทำร้ายพ่อแม่ แล้วยังบอกอีกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับย้อนไปตอนที่มีอาการอัลไซเมอร์เนี่ยเฮียหมูแกเดินไป เกือบจะไปถึงเขื่อนบางปะกงอ่ะ
อืม
เกือบจะประสบอุบัติเหตุเกือบจะตกน้ำตกท่าเขาก็เลยต้องมีการกักพื้นที่กักบริเวณเอาไว้
ค่ะ
ครับ
นี่ฮะมีข้อมูลแบบนี้ออกมาเจ้าหน้าที่จึงต้องดำเนินการตรวจสอบเพื่อหาข้อเท็จจริง ขณะที่อีกด้านหนึ่งก็คือทางทนายเดชาครับ นายเดชากิติวิทยานันท์ที่มีการออกมาโพสต์ก่อนหน้านี้นะครับว่าคดีจัดฉากฆาตกรรมลูกชายลูกสะใภ้กักขังพ่อฮุบสมบัติหกสิบห้าล้าน ระวังโอละพ่อนะครับ จากนั้นเนี่ยครับคุณผู้ชมครับก็มีการขยายความต่อบอกว่าคดีเนี่ยนะครับ อยู่ในชั้นศาลเหตุการณ์นี้เกิดตั้งแต่ปีหกสามทำไมเพิ่งจะแจ้งความ พร้อมกันนี้อ้างแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือครับบอกว่าจากการวิเคราะห์และดูความเป็นไปได้มีข้อมูลหลายประเด็นครับที่ทำให้น่าเชื่อได้ว่าคดีนี้อาจจะโอละพ่อทนายเดชาบอกอาจจะโอละพ่อ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
โอ้โห
เนี่ยฮะ ต้องตามเลยว่าข้อเท็จจริงท้ายที่สุดแล้วเป็นอย่างไร
และลูกสะใภ้ตอนนี้ยังไงฮะ
คือมีรายงานว่าก่อนหน้านี้เดินทางไปที่ฮ่องกงใช่ไหมฮะตั้งแต่
ครับ
ค่ะ
วันแรกที่เป็นข่าวเขาก็มีประเด็นเรื่องว่าเอ๊ะหลบหนีหรือเปล่าอะไรอย่างไรก็มีการยืนยันว่าว่าเดินทางไปเที่ยว
อืมอืม ครับ
ตามปกตินะครับล่าสุดมีรายงานว่าลูกสะใภ้เดินทางกลับมาจากฮ่องกงเมื่อคืนที่ผ่านมาอ่ะก็เดี๋ยวจะได้ติดตามกันต่อความเคลื่อนไหวอีกด้านหนึ่งฝั่งหนึ่งก็คือลูกชายลูกสะใภ้แล้วก็ครอบครัวของลูกสะใภ้ที่จะเข้าสู่กระบวนการสอบสวนกันต่อไปนะครับ
ค่ะ
ถ้ามีอาการอัลไซเมอร์ก็มีโอกาสสูงเลยทีเดียวนะครับว่าจะไม่รู้ว่าเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอย่างไรบ้างและการกักพื้นที่เนี่ยก็เพื่อความปลอดภัยของผู้ป่วย แล้วก็มีประวัติอัลไซเมอร์นี่ก็เดี๋ยวเราฟังดูครับว่าความชัดเจนจะเป็นยังไง
ครับ
นะครับ